วันนี้เราจะลองกลับมาฝึกท่า basic กันดูนะคะ มี ollie shove it pop shove it แล้วก็ สามร้อยหกสิบ flip หรือว่า tre flip แล้วก็มี สามร้อยหกสิบ pop shove it อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลองดู ถ้าเกิดเรามีโอกาสกลับมาฝึกท่า basic พวกนี้บ่อยๆ มันเหมือนเรากลับมามาชาร์จแบตอะเนี่ย ollie ก็พยายามอย่าให้ ollie มันหายไปจากชีวิตคุณนะ <laughs> ต้องบอกว่า ollie บ่อยๆ พอเรา ollie ไปสักพักหนึ่งเป็น shove it ครึ่งรอบแบบนี้อ่ะครึ่งรอบไป แล้วก็สามร้อยหกสิบ shove it ก็คือจะเป็นหนึ่งรอบ ก็คือหนึ่งรอบแบบนี้ ถ้าไม่ได้ฝึกบ่อยๆอ่ะ มันจะมือมันจะแบบว่ากะไม่ได้ว่ารอบหนึ่งเนี่ยนี่นี่นี่คือหนึ่งรอบ เราต้องกลับมาฝึกบ่อยๆ เราจะรู้ว่าหนึ่งรอบต้องใช้น้ำน้ำหนักในการตวัดประมาณเท่าไหร่ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ pop shove ก็คือครึ่งรอบ แต่ว่าไม่เหมือนเรา ollie พอเรา ollie ขึ้นไปแล้ว ollie ขึ้นปุ๊บ เราก็จะตวัด แล้วก็ลงแบบนี้ ollie ขึ้นไปปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ ollie ขึ้น อ่า อย่างนี้ ollie ขึ้น อ่า ครึ่งรอบ แล้วถ้าเป็น สามร้อยหกสิบ pop shove ก็จะเป็น ollie ขึ้นไปหนึ่งรอบ อ่า เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง นี่ หนึ่งรอบแบบนี้ ส่วน tre flip ก็คือ หรือว่า สามร้อยหกสิบ flip มันจะเป็น สี่สิบห้า องศา จะขึ้นไปประมาณนี้ เป็นเอียง สี่สิบห้า องศา ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งก็คือ impossible ก็คือจะหมุนกับนิ้วเรา ก็คือเหมือนตีลังกา ตีลังกากลับหลังแบบนี้ อ่ะ คือจริงๆแล้วมันเหลื่อมล้ำกันแค่นิดเดียวเองนะ มันไม่ได้เยอะเลย เนี่ย impossible เนี่ย จะไปตรงๆ ก็คือจะไปตรงๆเลยแบบนี้ ส่วน tre flip จะมาเป็น สี่สิบห้า องศา ส่วน สามร้อยหกสิบ pop shove จะเป็นแบบนี่ เหมือนตะแคงอะ คือแนวแบบ เป็นแนวนี้ tre flip จะเป็นแนว สี่สิบห้า องศาขึ้นไป ส่วน impossible ก็จะขึ้นมาตรงๆอย่างนี้เลย คือมันจะอยู่แค่เนี้ย แล้วมันจะใกล้เคียงกันมากเวลาเราเล่นเราแทบแยก แทบแยกไม่ออกอะ tre flip สามร้อยหกสิบ pop shove impossible เนี่ย ประมาณนี้ กี่ท่านะ ไม่รู้ เดี๋ยวลองไปฝึกกันดูนะคะ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบาย